สวัสดีค่ะ เปิดประวัติหนุ่มเฟิร์ส อนุวัฒน์หนุ่มหล่อเสียงดี เจ้าของบทเพลง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักค่ะ หลังจากที่ตกเป็นประเด็นร้อนว่อนโซเชียล เผลอลงคลิป 18 บวกกับสาวลงใน IG Story ค่ะ จากกรณีที่โลกออนไลน์กำลังเป็นประเด็นสุดร้อนแรงค่ะ เมื่อนักร้องหนุ่มเฟิร์ส อนุวัฒน์เจ้าของเพลงดัง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก และเพลงคลั่งรัก มือลั่นทำคลิปหลุดกับหญิงสาวรายหนึ่ง ลงบน Instagram Story ทำให้ต้องรีบลบคลิปนั้นออกไปค่ะ และปิด Instagram ส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับหนุ่มเฟิร์ส อนุวัฒน์จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญ ความสามารถพิเศษเล่นกีตาร์ ตีกลอง ปัจจุบันอายุ 18 ปีค่ะ สำหรับค่ายต้นสังกัดของเฟิร์ส อนุวัฒน์ตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในการดูแลของค่าย ที่ดูแลโดยปาล์ม พัทวงมีน และปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตค่ะ มีชื่อเพลงว่าถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รักนั่นเองค่ะ